อ่อนอยู่จ้ะ อ่อนๆ อยู่ ซื้อผักอาคาพี่น้อง เต็มเลยจ้ะ อันนี้ก็ผักคะน้าพี่น้อง คลิปยายหวีสิมาเก็บผักอันนี้มื้อนี้ ผักอาคาจ้ะ ผักอาคามันสิคล้ายๆ เฟสสลัดพี่น้อง เฟสสลัด แต่สิเฮ็ดคอนเทนต์หยังพี่น้อง ก็เก็บผักเก็บหญ้านี่แหละจ้าพี่น้อง เพราะว่ามันหน้าฟูลิงมาเนาะ เฮาอยู่ต่างแดนจ้า เฮาอยู่ต่างแดน เฮาก็เฮ็ดจั่งซี้ล่ะ ในคลิปอันนี้มันได้ดอกออกพี่น้อง เฮาอยู่ต่างแดนเนาะ เพราะว่าฟูลิงมา เฮาก็เก็บผักเก็บหญ้ากินจ้าพี่น้อง มันก็ประหยัดไปหลายอย่างเด้พี่น้อง บ่แม่นว่าสิ แม่นบ่จ้าพี่น้องว่าบ่ จ้า ทุ่งไฮ่ทุ่งนา กีฬาคอม พี่น้องกำลังออกดอกจ้า ตัดเอาจ้า กำลังออกงามๆ เลยพี่น้อง จักหน่อยเพิ่นมาไถนี่ก็บ่ได้เก็บแล้วจ้าพี่น้อง ก็สิได้เก็บอีกช่วงหนึ่งประมาณ นี่จ้าพี่น้อง เดี๋ยวใบมัน ผักอันนี้แซ่บพี่น้อง ผู้ใดอยู่เยอรมัน มันว่าเป็นเฟสสลัดนะจ้า ประมาณนี้ล่ะ ยายหวีอยากชิมผักอันนี้เบิ่งพี่น้องเด้อ เด้อ อยากคอม เดี๋ยวสิเก็บให้พี่น้องเบิ่งนำกันจ้า บรรยากาศทุ่งไฮ่ทุ่งนาแหละพี่น้องพี่เนาะ แม่นบ่ งามๆ บ่เคยกินจ้าผักอันนี้ แต่ว่ายายหวีเห็นเขาเจ้าเก็บอยู่ เห็นฝรั่งเยอรมันเก็บอยู่จ้าพี่น้อง นี่จ้า คนแต่ฝรั่งเยอรมัน คนจีนก็เก็บพี่น้องนี่ ยายหวีสิเอาลองไปชิมเบิ่งสองต้นพี่น้อง นี่จ้า แต่ว่าต้องเอาไปทำสุกพี่น้องนี่ผักอันนี้ ยายหวีเห็นคนจีนเพิ่นเก็บจ้า เอาไปจักสองต้นเนาะพี่น้อง ลองไปชิมเบิ่งจ้า ยายหวีบ่รู้ว่าชื่อผักหยังพี่น้อง อุ้ย อันนี้บ่งาม อันนี้บ่งามจ้า เก็บเอาอันผักอาคาว อันนี้ก็แต่ผักกาดคือกันพี่น้อง เดี๋ยวเด้อ เอา der Hund, der Hund, der Hund ไปทำอะไรตรงนั้น เก็บเอาผักขาวก่อนพี่น้อง ไปซิมเบิ่งนำกัน ไข่เฟสสลัดพี่น้อง นี่จ้า ประมาณนี้แหละพี่น้อง แตกกิ่งก้านสาขาออกมานี่พี่น้อง นี่จ้า ตัดเอาเลย อ่อนๆ นี่จ้า ก็ไปลวกกินกับข้าวปุ้นซาวเฮาพี่น้อง เห็นบ่ อ่อนกินได้เด้อจ้าพี่น้อง เคยกินทุกคนนะ ผู้ใดมาอยู่เมืองนอกเนาะ เยอรมัน ประเทศอังกฤษ ประเทศ เพิ่นก็เอิ้นชื่อต่างกันนะจ้าพี่น้อง นี่จ้า อันนี้ยายบีเอาไปสองต้นพี่น้อง บ่เคยกินอันนี้ ผักอันนี้ เห็นเพิ่นเก็บอยู่นี่ เห็นบ่พี่น้องนี่ เห็นมันเก็บหลายคนอยู่ นี่จ้า เห็นบ่ งามๆ ประมาณนี้นะพี่น้อง พี่ลาทำอะไรตรงนั้น น้องนี่จ้า ที่มันเป็นดอกสีขาวเนาะ ที่เป็นดอกสีขาวจ้า มันเป็นดอกออกมา แต่บางเทื่อก็ต้นใหญ่กว่านี้จ้า เพราะว่ามันแล้ง มันบ่มีฝนจ้าพี่น้อง ก็เลยเป็นแบบนี้จ้า นี่เห็นบ่ แคะจักหน่อยเหลืองๆ จ้า ต้นใหญ่ ต้นสูงนะพี่น้อง ประมาณคืบหนึ่งนี่แหละจ้า สมบูรณ์แบบก็ประมาณเคิ่งศอกได้ต้นมันจ้า แล้วมันก็สิเป็นดอก เป็นดอกเข้าไป มันมีเม็ดในหั่นจ้าพี่น้อง มันชื่อผักอาคาพี่น้อง ผักกาดจ้า ตระกูลเดียวกับผักกาดพี่น้อง ชื่อทางวิทยาศาสตร์จ้า ชื่อทางวิทยาศาสตร์จ้าพี่น้อง นี่ก็เป็นคอยเถออย่างหนึ่งพี่น้องจ้า ที่ไปเห็นคนจีนแล้วก็คนเยอรมันเพิ่นเก็บกินอยู่จ้านี่ สิลองเอาไปเบิ่งอันจักสองต้นไปซิมเบิ่งจ้า บ่รู้ว่ามันรสชาติจั่งใด งามเลยจ้าพี่น้อง เบิ่งเพีย อ่อนๆ เลยเนาะ งามอ่อนจ้า เจ้าก็มาย่างกันพี่น้อง มันอยู่ท่งอยู่ท่าเนาะพี่น้องเนาะ นี่จ้า อยู่ท่งอยู่ท่า ยายบีเอามีดมาตัดเอาพี่น้อง เดี๋ยวมันก็แตกออกหน่อใหม่ขึ้นมาจ้า นี่พี่น้อง อยู่ท่งของนาคนเยอรมันจ้า เดี๋ยวจักหน่อยเพิ่นมาอันไถแล้วก็บ่ได้แล้วพี่น้อง บัดนี้บ่ได้เก็บได้หยังแล้วจ้า อ่อนๆ พี่น้อง อ่อนๆ จ้า มันจะเป็นรสชาติหวานๆ สวยๆ พี่น้อง หวานๆ สวยๆ จ้า ผักอันนี้ กินแรกๆ ยายบีว่ามันหืนจ้า ต้นอ่อนพี่น้อง ต้นอ่อนมัน จ้ะ เต็มเลยจ้ะพี่น้อง เต็มเลย เดี๋ยวก็แดด เดี๋ยวก็บดพี่น้อง เอาหมาน้อย หมาน้อยมาทำอะไรตรงนี้ ฮะ มาเยี่ยวใส่ผักแม่นั่นนี่ ฮะ มาเยี่ยวใส่ผักคนนั่นนี่ มาเยี่ยวใส่ผักคน ฮะ อู้ย แมงภู่ตอดข่อยซะละ ฮะ มาเต้น ฮะ มาเต้น ฮะ มาเต้น โอ้ย อีดาวุน อีดาวุน เหยียบผักแล้ว เหยียบผักแล้ว เหยียบผักคนนู้นนี่ เหยียบผักคนแล้ว โอ้ย โอ้ย จุ๊บ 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 เอาไปจุ๊บ จุ๊บ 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 อ่อนๆ งามๆ พี่น้อง มีแมงพร้อม สั่นออกเลยจ้ะ นี่ต้นใหญ่ๆ มันพี่น้อง พี่น้องอยู่ต่างประเทศต่างแดนเก็บกินจ้า กินได้พี่น้อง บ่ตายจ้าพี่น้อง พี่เข้าไปเบิ่งช่องยูทูบเพิ่น ทางสวิตเซอร์แลนด์ ซื้อผักอาข่าพี่น้อง พุ้น เหม็นแต่ขี้วัวจ้ะพี่น้อง เขาเจ้าเอาขี้วัวมาใส่สวนผักเพิ่น พี่น้องเอ้ย งามเนาะ จ้ะ จะได้ไปทำอะไรตรงนั้น หืม เออ จะคล้ายๆ ผักตำนิลนี่แหละพี่น้อง คล้ายๆ ผักตำนิล ออกขมๆ จักหน่อย ขมๆ อำลำพี่น้อง บ่แม่นว่าหวานสวยๆ ดอก สิว่ายายหวีตั๋วเนาะ มันก็ออกขมๆ จักหน่อยนะจ้าพี่น้อง หวานเป็นลม ขมเป็นยาจ้าพี่น้อง พี่น้อง ผักอันเนี้ย ยายวีบ่รู้ชื่อมันจ้ะ เห็นคนจีนเพิ่นเก็บกินพี่น้องนี่ นี่นะ ยายวีเอาไปสองต้นพี่น้อง ไปลองชิมเบิ่งจ้ะ ออกเต็มเลยนะพี่น้องเนี่ย ผักอันนี้ ออกเต็มเลยจ้ะ นี่ คนจีนเขาเจ้าไปเก็บอยู่ทุ่งนากันเนาะพี่น้องเนาะ นี่จ้ะ ยายวีเอาไปสองต้นพี่น้อง เพราะว่าบ่เคยกินจ้ะพี่น้องนี่ ว่ามันสิเป็นรสชาติจั่งใดเนาะ บ่ นี่ หรือเป็นต้นดอกไม้ก็บ่จัก
น้องมาฮอดเฮือนแล้วเนาะจ้ะเนาะ มาล้างทำความสะอาดจ้ะ เปิดน้ำผ่านพี่น้อง ล้างทำความสะอาด ทีนี้จะเอาไปลวกจักหน่อยจ้ะ ลวกกับใบกระเทียมพร้อมเนาะพี่น้องเนาะ น้ำเดือดแล้วก็ลงไปเลยจ้ะ ลงไปเลย ลวกพี่น้อง ลวกกินดิบก็ได้จ้ะ แต่ว่ายายวีว่ามันเหือนๆ ขมๆ เฟื่อนๆ ขมๆ จักหน่อย ลวกนะจ้ะพี่น้อง ว่าพยาธิเนาะ มันจะได้ตายและหลุดไปจ้ะ น้ำเดือดๆ พี่น้อง ประมาณนี้แหละจ้ะ
พี่น้อง กราบสวัสดีจ้า หันมาแล้วเรียบร้อย ลวกเรียบร้อยนะจ้าเนาะ แล้ววีก็เฮ็ดตำขนมจีนจ้า ว่าสิซาวขนมจีนน้ำปลาร้านะจ้าพี่น้อง ก็เลยตำขนมจีนดีกว่าจ้า แล้ววีก็ได้ผักจ้าพี่น้อง ผักชีลาว แล้วก็ลวกใบกระเทียมจ้า กระเทียมป่าเรา แล้วก็ผักสลัดเฮานะจ้า ผักสลัดที่เฮาไปเก็บมาเนาะ ซิมให้เบิ่งจ้าพี่น้อง ยายวีก็ได้ไข่ฮังๆ แอมพี่น้อง แล้วก็ได้หลายอย่างอยู่จ้าพี่น้องเนาะ กินเนาะ เพราะว่ากินสวย ส้มผักเสี้ยนจ้าพี่น้อง ส้มผักเสี้ยนพร้อม เอ้ย ส้มผักอันใบกระเทียม เว้าผิดเว้าถูกอยู่พี่น้อง ขอโทษขออภัยหลายๆ จ้า จ้าพี่น้อง ไข่ฮังๆ พี่น้อง ไข่ฮังๆ พี่น้อง แล้วก็ไข่อะไรนะ ไข่ข้าวเรานี่แหละจ้า เราทำเองจ้าพี่น้อง มีวิธีเฮ็ดนะจ้า เข้าไปเบิ่งในคลิปจ้าพี่น้อง มาบัดนี้มากินผัก ซิมผักเฮาพี่น้อง พี่บีเอาลวกดูจ้าพี่น้อง เพราะว่ามันอยู่ไกลเนาะ มันอยู่ทุ่งนาบ้าน อยู่อันทุ่งนาพี่น้อง อยู่บ้านนอกชนบทนะจ้า กินจ้าพี่น้อง ผักนี่มันจะขมนะจ้าพี่น้อง มันจะขมๆ พอดีจ้า ขมอำลำพอดีจ้าพี่น้อง หวานเป็นลม ขมเป็นยาพี่น้อง ตำข้าวปุ้นได้แซ่บมากเลยจ้า บ่ได้กินนาน จิ้มให้พี่น้องเบิ่งจ้า เอามาลวกนะจ้าพี่น้อง มันยังปลอดภัยเนาะ พยงพยาธิพร้อมจ้า เพราะว่าอิหยังก็มูลสัตว์พี่น้อง มาโหยนะจ้าพี่น้อง แล้วก็พยงพยาธิเนาะ เฮาก็ลวกกินสุกดีที่สุดจ้า แซ่บพี่น้อง ขมอำลำพี่น้อง ทันได้เมี้ยนเลยจ้าพี่น้องข้างหลัง ตำแล้วก็ถ่ายคลิปเลย พอมันมีแสงเนาะ เดี๋ยวมันมืดกว่านี้ มันจะบ่มีแสง จะบ่สวยพี่น้อง อันนี้ไอโฟน 13 พี่น้อง ยายหวีว่ามันถ่ายบ่ค่อยอันนั้นปานใดดอก แต่ว่ามันอะไรจ้า ไอโฟน 13 13 Pro Max พี่น้อง แซ่บมากจ้าพี่น้อง กินแค่นี้ก็เหลือแล้วนะพี่น้องเนาะ บ่ได้กินนานนะจ้าพี่น้อง ตำขนมเส้น ผักชีลาวเฮาจ้า ใบกระเทียมเนี่ยดีเก็บมา มาคั้นส้ม คั้นส้ม คลิปก่อนพู้นละจ้า เก็บมาไว้กินมาลวกพร้อมพี่น้อง ว่าผักฟรีเนาะพี่น้องเนาะ แม่นบ่ เฮาก็ประหยัดกินจ้า แซ่บพี่น้อง แซ่บ ไข่หังๆ เฮาพี่น้อง ไข่หังๆ ไข่อันด้านพี่น้องเฮ็ดกินเองเด้อจ้า อยู่ในเมืองนอก เป็นจ้า แต่เคล็ดลับเวลาต้ม พี่น้องอย่าปิดฝา มันสิแตกจ้า แซ่บพี่น้อง ขมอำลำพอดีเลย ผักอาขาวมันกินได้พี่น้อง อาขาวสลัดพี่น้อง แซ่บ กินให้พี่น้องมันก็เนาะ ผักอันนี้จ้า โอเคจ้าพี่น้อง ได้ไปเบิ่งมีผัก ดาษทิชชู่จ้า ขอบคุณทุกการรับชมจ้าพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ จ้า สวัสดีจ้า กินต่อจ้า